สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมี พระผงนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำมาแนะนำแบ่งปันพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ก็จะเป็น พระผงรุ่นที่6นะครับหลังพระไตรปิฎกเนาะ นะครับพระผงวัดปากน้ำ เป็นพระเครื่องที่น่าใช้ นะครับบูชาอีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่งราคาไม่แพงนะ เรทก็จะอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับเห็นไหม ผมได้มานะครับสวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับสวยๆยันลึกติดคมชัดนะครับ นี่เห็นไหม นะครับยันลึกติดคมชัด ในราคาเบาๆพี่หลักร้อยเท่านั้นนะครับผมได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด5องค์ นะครับผมได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด5องค์ นะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมก่อนแล้วกันนะครับเนื้อเข้มนะครับเนื้อเข้มจะมีอยู่2องค์ ก็คือ2องค์บนนั่นเองนะครับสำหรับเนื้อเข้ม นะครับมาองค์บน2องค์บนก่อนแล้วกันนะครับองค์นี้ เข้มฉ่ำสวยเลยใบหน้าติดคมชัดนะครับ นี่เห็นไหม ใบหน้าติดคมชัด นะครับ รุ่น6นะครับ ถามว่ามีเกไหมรุ่นนี้มีเกด้วยนะครับนะราคาไม่แพงแต่ก็มีเกนะครับเพราะว่าด้วยที่ว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับน่าใช้ บูชานะครับอีกหนึ่งรุ่นก็ มีเกออกมานั่นเองนะครับนะของแท้นี่เลยนะครับยันจะลึกคม นะครับลึกคมแบบนี้เลยนะครับเนื้อหามวลสารก็ สีน้ำตาลสีขาวนะครับ นี่เห็นไหมองค์นี้เป็นเนื้อน้ำมัน นะครับเนื้อน้ำมัน ช่ำๆเลยนะครับนะ ช่ำๆเลยนะครับองค์แรกอะส่วนตัวน้ององค์แรกอาจจะสวยกว่า นะครับองค์นี้ก็สวยเหมือนกันได้น้ำตาลแต่น้ำตาลไม่เข้มเท่าไหร่เนาะ นะครับแต่ก็เป็นโซนน้ำตาลนะครับ เนื้อน้ำตาลก็จะแบบนิยมฮะนิยมเลยครับเช่าหา แพงกว่านิดนึงนะครับก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะด้วยที่ว่าพระราคายังไม่แพงด้วยนะครับ นะครับเห็นไหมยันลึกติดคมชัดเลย นะครับยันลึกติดคมชัดเลย นะครับ นี่องค์นี้ก็จะไม่น้ำตาลเข้มละนะครับ องค์นี้ก็จะไม่เข้มละนะครับแต่เนื้อหามวลสารนะครับเยอะมาก นะครับเห็นไหม หลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำ พระผงของขวัญนะครับรุ่น6เนาะ นะครับลองดูแล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดหาพระแบบ ภาระไม่แพงนะครับเบาๆไว้ ขึ้นคอนะครับไว้ใช้พุทธคุณกันก็แนะนำนะครับรุ่นนี้เนาะ ยันนะครับด้านหลังตัวหนังสือประมาณนี้นะครับลึกติดคมชัดมาก นะครับลึกติดคมชัดมาก นี่ หน้าตาติดคมชัดทุกองค์นะครับสำหรับหน้าตาเนาะ ติดคมชัดทุกองค์นะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นคำว่าพระไตรปิฎกนะครับ ยันลึกนะยันลึกนะครับลึกคมติดชัดเลย นะครับทุกองค์ เดี๋ยวผมเปิดราคานะให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับ ไม่แพงนะไม่ถึง 1,000 นะครับไม่ถึง 1,000 เอาไว้ใช้พุทธคุณกันพี่นะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกัน องค์นี้ก็โอ้โหออกเกือบหลายตุ๊กแกเลยนะพี่นะเห็นไหม เป็นเม็ดเป็นปุ่มเป็นปุ่มนะครับ คล้ายๆลายตุ๊กแกเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมเปิดราคานะครับองค์ละ500 บาทละกันนะครับ องค์เนื้อน้ำตาลเข้มนะครับองค์นี้ฉ่ำๆองค์เดียวพี่น้องขอ600แล้วกันนะครับพี่ๆท่านใดติดต่อเข้ามาก่อนก็ได้ก่อนนะองค์นี้น้องแบ่งปันอยู่ที่600นะครับเป็นเนื้อน้ำตาลแบบเข้มเลยนะครับนะ เข้มหลังติดคมชัดทุกอย่างนะครับสวย เดิมนะครับองค์นี้600นะครับส่วนที่เหลือ4องค์สุดท้าย4องค์ด้านล่างนะครับจะแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ500เท่านั้นพี่นะครับนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับเห็นไหม สวยนะครับนี่500นะครับ500 บาทเท่านั้นจะส่งให้ฟรีพี่ไม่มีค่าเดินทางนะครับอันนี้น้องแบ่งปันเบาๆเลย นะครับ500 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระดีราคาเบานะครับ ราคาเบาถูกๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนานๆเข้ามาทีหนึ่งนะครับนะ พระผงของขวัญรุ่น6นะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนาะนะครับนี่ พระไตรปิฎกนะครับอ่ะด้านล่างองค์ละ500ส่วนด้านบนน้องขอองค์เดียวพี่เอา600นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ นี่ ส่วนพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะน้องยินดีรับเช่านะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคุณหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนนะครับเกจิอื่นยินดีรับเช่าลองส่งรูปมาดูก่อนได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ